เรียนตั้งมาสองนิ้ว
พระเอกนางเอกมาลองชุดชุดนักปีนี้มีชุดนักร้องทีมนะครับ เอียงก่อน เฮ้ยเบาบาปแล้ว
เอาสิ มาได้เลย
โอ้ยหนูใส่ไหมคะ หนูใส่ไหมคะ ใส่ไหมน้องพลอย อืม กำลังงงว่า สูมาอีหยังหลายแท้กับสิวาเนาะ เนาะลูก นี่แหละ
เอานี่เดสีขาว
ใหญ่มังหันลูกข่อยเห่าๆเจ้าเขามาลูกข่อยซึมเลย
เอาย่านยักษ์ติเดี๋ยวนี้
ย่านนางผีเสื้อสมุทรบ่ลูก
นี่แจ้งหนาจังเป็นกะย่านกันเหรอเว้ย ไปบอลอง
เอาไปแก่แก่อยู่แล้วที่แม่
มันสิได้แก่อยู่แล้วนี่
อืม ต่อผ่าทั้งหลังแล้ว
อันนี้แม่นบ่แม่น โอ้พูดพูดนะพูดพี่ได้แต่ว่าพูดกวางพูด แม่
ไอ้แล้วก็ แล้วก็มือมือมือไทยไอ้โปสเตอร์ครับของเขาส standby กันแต่เสาร์นี้นะเพราะว่ามันมันอยากให้ได้รูปหลายที่สุดนะเขาสิได้ใส่ทั้งปีใครมีชุดนักร้องของตัวเองก็ขนมาด้วยเลยนะครับ ชุดไอ้ชุดหมายถึงชุดส่วนตัวไหมเขาเก่ามาเลยชุดเพชรชุดนักร้อง
แต่ว่า เราก็ต้องไปขยายใส่หุ่นของเรา
ป้าโบ ป้าโบสวัสดีจ้าป้าโบก่อนลูก จ้าป้าโบก่อนเร็วจ้า จ้าเร็วจ้า เห็นไหม ก้มหัวลงผอมไหมเขาคนเก่งเนาะเขาไหว้สวย แคมแมมงงเลย อะไรมาเข้ามา คนอะไรเยอะแยะมาที่บ้าน ช่วงนี้ก็อยู่เป็นช่วงของการซ้อมครับเพื่อที่จะฟอร์มผลงานสำหรับฤดูกาลที่เก้า มันก็จะมีอะไรหลายๆอย่างนะฮะไม่ว่าจะเป็น เวทีแสงสีเสียงนะครับที่เราจะอัปเดตนะครับ ชุดการแสดงต่างๆมันก็สิเป็นแบบ ยกระดับอีกขึ้นมาอีกขั้นหนึ่ง น้องง่วงน้องเพิ่งตื่นครับผม น้องพลอยเพิ่งตื่น หลานสาวดูทำหน้างงๆ แคมแมมกำลังเก็บข้อมูล หนูกำลังเก็บข้อมูลกำลังหาประสบการณ์ใช่ไหมคะ ต่อไปหนูก็จะเป็นหัวหน้า ต่อไปยี่หล่าก็สิเป็นผู้นำทีมงาน น้องเทพธิดาฝาแฝด เทพธิดาฝาแฝด น้องพลอยเชอร์มาน น้องน้องพลอยสวยกับน้องเพชรใส พลอยสวยเพชรใสใจเกินร้อย โอ้ยของจองพอดีเลย
เห็นคนหลายก็เลย
อืมฟ้าคู่แฝดเทพที่อุ้ย